สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟยจะมารีวิวฟูชิกันนะคะ อันดับแรกอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่กุ้งเปล่าลูก
ไข่กุ้ง โอเคค่ะเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะเดี๋ยวกินก่อน
เอาเลยแกะแกะค่ะแกะ
เอ้ย
แกะตะเกียบ
มัน
แกะตะเกียบเลยค่ะ
มาพี่บอลมากินกัน เวลาเราจะกินใช่ไหมคะ เรา วันนี้เราก็จะมากินกับพี่บอสกันโอ้ย
ใส่ซอสไหมคะ
ไม่ใส่ มันเปรี้ยวอ่ะ มาพี่บอสมากินกันจะได้ให้เหนื่อย
เอาพี่บอสกิน
อันนี้ชอบนี่
คนละอันจิ้มไปเลย
อะไรจิ้ม เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ก่อนดีกว่า เอ้ย
โคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อยเหมือนกันอะ
เป็นไงบ้าง
หวาน
อะไรอีก
เปรี้ยวเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ค่อยๆเคี้ยวค่ะลูก ให้กี่คะแนนดี ถ้าเกิดมีคนอยากกินให้ไปซื้อที่ใครคะ
ไปฟูชิน้าบ๋อม
อืม
มันก็จะมีป้ายเรียกตรงนั้นด้วย
ผ่านไหมคะ
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เอาเดี๋ยวรูปพี่ไม่ใช่ ไม่รู้
โอเคไหนบอกอีกทีนึงถ้าเกิดคนอยากกินสั่งที่ใครคะ
น้าบ๋อมบ๊ายบาย